สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำสามชั้นอบวุ้นเส้นด้วยกระทะ โดยสูตรนี้จะทำจากน้ำกะทินะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ จะมีหมูสามชั้น รากผักชี ขิงแก่ กระเทียม พริกไทยเม็ด ขึ้นช่าย วุ้นเส้น แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือกะทิค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำซอสกันก่อนนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ ครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เอาไว้แต่งสีนะคะ น้ำมันงา ครึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ น้ำเปล่า เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยนะคะ น้ำซอสเนี่ยรสชาติจะต้องออกเข้มข้นนิดนึงนะคะ เพราะเวลาที่เราเอาไปอบวุ้นเส้นแล้วเนี่ยตัววุ้นเส้นเขาก็จะดูดน้ำซอสเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นตอนปรุงเนี่ยเราจะต้องชิมให้ได้รสชาติที่ออกเข้มข้นสักหน่อยนึงค่ะแต่สำหรับสูตรนี้นะ รสชาติจะออกมาพอดีเลยค่ะ และที่สำคัญก็จะหวานมันจากน้ำกะทิด้วยค่ะ นี่นะคะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ให้เรานำกะทิใส่ได้เลยค่ะ ซึ่งน้ำกะทิวันนี้เราใช้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ พอดูว่าเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะก็ให้เรานำวุ้นเส้นลงแช่ได้เลย วุ้นเส้นอันนี้ที่ใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ แต่ว่าแช่น้ำพักไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็ปริมาณก็คือ หนึ่งห่อหรือว่า แปดสิบ กรัมนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะก็ให้เราแช่เขาไว้แบบนี้เนี่ยนะคะ แช่ไว้พักนึงค่ะ ระหว่างที่เราไป ทอดพวกสามชั้นนะคะ เขาก็จะซึมเข้าเนื้อกันพอดีค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานำสามชั้นลงผัดได้เลยค่ะ น้ำมันไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสามชั้นเขาก็จะมีน้ำมันออกมาอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลายๆคนอาจจะชอบทานเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะ ถ้ากุ้งอบวุ้นเส้นก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าในขั้นตอนของการใส่สามชั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะมากนะคะ ใส่นิดเดียวแค่เขามีน้ำมันออกมา แล้วก็ค่อยนำกุ้งใส่ทีหลังค่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นสามชั้นอบวุ้นเส้นแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สามชั้นเยอะหน่อย แล้วก็ผัดได้ตามชอบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดสามชั้นมาจนได้ที่ดีแล้วนะ ความสุกความกรอบของสามชั้นขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ใครชอบกรอบๆก็ผัดต่อไปอีกนิดนึงก็ได้ แต่ใครชอบหนึบหนับแบบนี้ก็ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำรากผักชี กระเทียม แล้วก็ขิงแก่รวมถึงพริกไทยเม็ดลงได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะผัดต่อไปจนเขาส่งกลิ่นหอมเลย สำหรับกระเทียมให้เราหั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็รากผักชีกับพริกไทยดำเนี่ย ให้เราบุบุทุบๆเขาสักหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ ขิงก็ซอยเป็นแว่นแบบนี้ได้เลย ส่วนปริมาณก็ตามความชอบได้เลยนะคะ ชอบหอมๆก็ใส่เยอะได้เลย โดยตรงนี้เนี่ยเราจะผัดจนเขาส่งกลิ่นหอมก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องเทศพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรุงรสลงไปแล้ว เขาจะไม่มีกลิ่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องผัดให้กลิ่นเขาหอมออกมาก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยใส่วุ้นเส้นกับน้ำซอสที่เราปรุงรสไว้ลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะ กลิ่นหอมขึ้นมาแตะจมูกเลยนะคะ ประมาณนี้เราก็โอเคแล้วนะ ก็ให้เรานำวุ้นเส้นที่เราแช่ในน้ำซอสไว้เมื่อกี้นี้นะคะ นำเทลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราจัดแต่งเขานิดนึงนะคะ ให้เป็นระเบียบสวยงาม เสร็จแล้วให้เราปรับไฟนะคะ เป็นไฟกลางค่ะ แล้วให้เรานำฝามาปิดไว้ค่ะ โดยเราจะปิดไว้แบบนี้อบไว้ ห้า นาทีก่อนค่ะ ครบ ห้า นาทีนะคะ ก็ให้เรามาเปิดฝา เสร็จแล้วก็ให้เราพลิกกลับด้านเขาสักหน่อยนะคะ พลิกเอาด้านบนลงด้านล่าง ด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ พอเราพลิกกลับด้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานำฝาปิดเขาไว้ต่ออีกห้านาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาห้านาทีนะคะ เราก็มาเปิดดูกันได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราผัดคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หอมมากๆเลย เนี่ยนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามชั้นอบวุ้นเส้นนะ ก็ให้เรานำ ขึ้นช่ายนะคะ ลงได้เลยค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะคะ แล้วก็ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ที่สำคัญอร่อยมากๆเลย จะได้ทั้งความหอมมันจากกะทินะคะ แล้วก็ความหนึบหนึบของสามชั้นอร่อยสุดๆค่ะ อย่าลืมลองทำกันค่ะ ปิดไฟได้เลย